สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครู วันนี้คุณครูแหม่มจะมาสอนเรื่องผลไม้และสีของผลไม้ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะ สตรอเบอรี่เด็กๆดูสิคะ สตรอเบอรี่สีอะไร เก่งมากค่ะ สตรอเบอรี่สีแดง องุ่นเด็กๆดูสิคะองุ่นสีอะไร เก่งมากค่ะองุ่นสีม่วง มะม่วง เด็กๆดูสิคะ มะม่วงสีอะไร เก่งมากค่ะ มะม่วงสีเหลือง เด็กๆดูสิคะ ส้มสีอะไร เก่งมากค่ะ ส้มสีส้ม แอปเปิ้ล เด็กๆดูสิคะ แอปเปิ้ลสีอะไร เก่งมากค่ะ แอปเปิ้ลสีแดง สนุกไหมคะเด็กๆ ถ้าสนุกไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย